Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน EP ที่ 49 ของ Podcast ของศูนย์วิจัย Direk ชัยนามคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สำหรับ Podcast ใน EP นี้จะขอพาคุณผู้ฟังมาพบกับคุณธัญวัลย์ ธีรวรทรัพย์เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งคุณธัญวัลย์เป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของโครงการจัดการอบรมของคณะรัฐศาสตร์ โดยวันนี้นะครับเราจะชวนคุณธัญวัลย์มาพูดคุยถึงเรื่องของการทำวิจัย R2R หรือการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยในหัวข้อการทบทวนการจัดโครงการการอบรมของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับคุณธัญวัลย์รบกวนให้คุณธัญวัลย์แนะนำตัวแล้วก็เรื่องของภาระงานรับผิดชอบที่ดำเนินงานอยู่ครับผม
สวัสดีค่ะชื่อธัญวัลย์ ธีรวรทรัพย์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปสังกัดงานวิจัยและบริการวิชาการนะคะ ของคณะรัฐศาสตร์นะคะ ภาระงานก็จะเกี่ยวกับการจัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรในหน่วยงานราชการนะคะและวิสาหกิจเอกชนนะคะ เนื้องานหลักที่เราทำเลยก็คือจะเป็นประสานงานกับหน่วยงานราช ประสานงานกับหน่วยงานภายนอกนะคะการประชาสัมพันธ์หลักสูตรนะคะ การจัดฝึกอบรมนะคะ รวมถึงการจัดทำหลักสูตรใหม่ๆขึ้นในแต่ละปี อันนี้จะเป็นงานหลักๆที่เราทำเลยค่ะ
ทำงานมานานเท่าไหร่แล้วครับและผลิตงานวิจัยไปแล้วกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ก็ 8 ปีแล้วนะคะที่ทำงานที่นี่มานะคะ งานวิจัยที่ทำไปนะคะอยู่ 2 เรื่องค่ะ ปี 64 จะเป็นเรื่องของ การทบทวนการจัดโครงการฝึกอบรมของคณะรัฐศาสตร์ ปัญหาอุปสรรคแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา เรื่องที่ 2 ก็คือเพิ่งจบไปปี 66 เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของการพัฒนารูปแบบการให้บริการหลักสูตรฝึกอบรมออนไลน์ให้กับ หน่วยงานบุคลากรหน่วยงานภายนอกนะคะ กรณีศึกษาของคณะรัฐศาสตร์
ครับงั้นมาที่เรื่องผลงานนะครับอย่างกรณีเรื่องงานวิจัยเรื่องการทบทวนการจัดโครงการอบรมของคณะรัฐศาสตร์เนี่ยครับคุณธัญวัลย์มีโจทย์อะไรที่นำมาสู่การตั้งคำถามวิจัยแล้วก็มีแนวทางการจัดทำวิจัยอย่างไรบ้างรวมถึงผลลัพธ์และบทสรุปที่ได้เป็นยังไงครับ
ในตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นนะคะ ก็คือผลการดำเนินงานของเราคือไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ในแต่ละปีเลยในแง่ของรายได้จากการฝึกอบรมทำไมคนถึงมาอบรมน้อยลงทำไมบางโครงการถึงเปิดหลักสูตรไม่ได้ไม่มีคนมาสมัครอย่างเงี้ยซึ่งนอกจากขาดรายได้แล้วมันยังขาดความน่าเชื่อถือด้วยรวมถึงการพัฒนาหลักสูตรหรือกระบวนการทำงานอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันยังไม่สอดคล้องกับการแข่งขัน นะคะทั้งภายในภายนอกเพราะว่า หน่วยงานที่ทำฝึกอบรมด้วยกันเองอย่างเงี้ยเราไม่ใช่แข่งกับหน่วยงานภายนอกอย่างเดียวในธรรมศาสตร์มันก็ยังมีหน่วยงานคณะที่ทำฝึกอบรมนะคะทั้งเป็นคณะหรือว่าเป็นสถาบันอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยเราอยากรู้จริงๆว่าปัญหาแท้จริงอ่ะมันคืออะไรแล้วแบบอุปสรรคหรือเงื่อนไขอะไรที่มันทำให้เราต้องแบบ เป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีแนวทางยังไงที่เราจะแก้ไขปัญหาณจุดนี้ไปได้อะค่ะ ส่วนการทำงานวิจัยนะคะของ เรื่องการทบทวนเนี่ยมันเริ่มจากเราอะไป เก็บฐานข้อมูลหน่วยงานที่ทำในลักษณะของการฝึกอบรมอยู่ประมาณ5ที่ที่เราไปศึกษามาแล้วก็ไปศึกษาว่า เขาขายหลักสูตรอะไรในตลาดนะคะ รวมไปถึง วิธีการที่เขาทำในรูปแบบไหน วิธีการประชาสัมพันธ์เขาทำในรูปแบบไหนอย่างเงี้ยเราก็ไปศึกษาแล้วเราก็เก็บเป็นฐานข้อมูล5ที่แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์อันเนี้ยคืออย่างแรกที่เราทำเสร็จแล้วส่วนที่2เนี่ยการทำงานวิจัยของเราชิ้นเนี้ย เราก็มีการทำแบบสอบถาม ผู้เข้าอบรมว่า แกปอะไรหรือช่องว่างอะไรความรู้อะไรที่เขาอยากจะเรียนอยากจะรู้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยพอเราได้ทำงานวิจัยชิ้นเนี้ยเรา อ่ะจะตั้งหลักสูตรจากผู้บริหารหรือไม่ก็จากอาจารย์วิทยากรที่เรามีอยู่เขามีความเชี่ยวชาญอะไรเราก็ตั้งหลักสูตรจากนั้นแต่แท้จริงแล้วอ่ะพอเรามานั่งวิเคราะห์จริงเราไม่เคยตั้งหลักสูตรจากสิ่งที่คนเขาอยากเรียนจริงๆงานวิจัยเล่มนี้มันก็เลยทำให้เรา คิดถึงความต้องการผู้เรียนจริงๆนะคะซึ่งมันสำคัญมากส่วนที่3ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราไปขอข้อเสนอแนะความคิดเห็นวิทยากรนะคะสัมภาษณ์วิทยากรในหลักสูตรนะคะ ว่าเขามีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นยังไงให้เราปรับปรุง โครงการหรือหลักสูตรยังไงซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวิทยากรในหลักสูตรมันก็อาจจะมีไม่มากเพราะฉะนั้นความคิดที่ได้มันก็อาจจะยังไม่ได้หลากหลายอะไรมากมายนักนะคะแล้ว ข้อผิดข้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อที่เราต้องพัฒนาก็คือเมื่อก่อนเราก็ทำงานรูทีนไปก็คือแบบเราไม่ได้เราจัดฝึกอบรมอย่างเดียวเราไม่ได้มานั่งวิเคราะห์หรือให้คอมเมนต์อะไรที่ให้วิทยากรในหลักสูตรได้ไปปรับปรุงมากนัก อันนี้ก็เป็นจุดนึงที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องแก้ไขเหมือนกันนะคะหลังจากทำงานวิจัยชิ้นนี้แล้วอะค่ะ เราก็เลยได้รู้ว่าพอเราได้อ่าน แบบสอบถาม บวกกับการที่เรามีข้อมูลฐานข้อมูล มันก็ทำให้เรารู้ว่า เรารู้แล้วว่าหลักสูตรจริงๆเราควรจะทำอะไรต่อไปทำในรูปแบบไหน เราก็ควรจะแก้ไขในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะจากเดิมเราประชาสัมพันธ์แบบ ถ่ายเอกสารแล้วก็ทำเป็นจดหมายแล้วก็ส่งมันก็มี ต้นทุนของเรื่อง ค่าถ่ายเอกสารค่าส่งนะคะแต่พอเรามานั่งทำงานเรารู้ข้อบกพร่องเราอะไรเราก็ปรับด้วยการเราก็ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook หน่วยงานของเรานะคะซึ่งมันก็มีคนติดตามอยู่เยอะ เรามีการทำเขาเรียกว่าฐานข้อมูลอีเมลของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานซึ่งมันเยอะมากประมาณ แต่ละหน่วยงานว่าเขาใช้เมลอะไรเพื่อเราส่งเมลนั้นให้เขา ประชาสัมพันธ์ต่อในหน่วยงานเขาแล้วมันก็ได้ผลตอบรับดีจริงๆ จากเดิมที่หน่วยงานของเรามันไม่ประสบความสำเร็จเลย รายได้จากกำไรมันประมาณสัก 2-3 แสนประมาณเนี้ยแต่ว่าพอเราทำงานวิจัย เล่มนี้แล้วเราค่อยๆเอาไปปรับใช้ มันสามารถใช้ได้จริงๆก็คือ มันเห็นยอดผลดำเนินการ ที่เราปรับปรุงนะคะ เป็นเท่าตัวเลยนะคะเป็นล้านประมาณ 1.5 ล้านถ้าจำไม่ผิดนะคะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่า R2R ที่เราทำนะคะมันทำให้เราใช้ในงานได้จริงๆค่ะ
ครับอยากให้คุณธัญวัฒน์ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการ R2R ในการพูดเชิญชวนให้กับบุคลากรมาทำงานวิจัยให้มากขึ้น หรือว่าให้คนมาสนใจอยากทำวิจัย R2R ครับผม
R2R จริงๆแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ งงๆกับมันหรือว่าเอ้ยเราจะเริ่มต้นยังไงดีแต่ถ้าในส่วนตัวเราเริ่มจากปัญหาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนางานเนี้ยจริงๆอะค่ะเราก็เลย ใช้ปัญหาแล้วก็ค่อยๆเก็บข้อมูลค่อยเก็บข้อมูลไปเพราะฉะนั้นเนี่ย R2R จริงๆอะมันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าเรามีข้อมูลเรารู้จักวิเคราะห์ข้อมูล นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะควรจะทำมันทำให้งานของเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้ปัญหาอะไรที่เราเจออ่ะมันดีขึ้นแล้วมันพัฒนาขึ้นต่อไปได้อีกค่ะ
โอเคครับอยากให้คุณธัญวัลย์ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการอบรมของคณะรัฐศาสตร์นะครับที่เราจัดอยู่มีอะไรบ้างนะครับจัดอย่างไรแล้วก็มีโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนมีอะไรบ้างแล้วก็ติดตามได้ช่องทางไหนครับผม
โครงการฝึกอบรมของเดือนนี้ก็จะเป็นหลักสูตรPhotoshop แล้วก็หลักสูตร Upskill เสนองาน PowerPoint ซึ่งจะบอกว่าเป็น โครงการที่ได้รับผลตอบรับดีมากแต่ว่าทุกคนก็ยังสมัครได้อยู่นะคะแล้วก็เราจัดในรูปแบบออนไลน์นะคะซึ่ง ทุกคนสามารถติดตามโครงการหลักสูตรของเรานะคะได้ทาง Facebook คณะซึ่งแต่ละเดือนคณะก็จะมีการประชาสัมพันธ์หลักสูตรว่าแต่ละเดือนเรามีจัดอะไรบ้างนะคะเราเปิดรับเมื่อไหร่ถึงวันไหนอย่างเงี้ยจะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่สามารถติดตามใน Facebook คณะได้เลยแล้วก็ประมาณสักเดือนพฤศจิกเป็นต้นไปเราจะเปิดโครงการหลักสูตรใหม่ๆอีกนะคะจะเป็น หลักสูตรเกี่ยวกับพวกพัฒนาบุคลิกภาพหรือว่าทักษะหัวหน้างานอันนี้ลองติดตามดูนะคะแล้วเราเชื่อว่าหลักสูตรที่เราทำทุกคนได้ความรู้แล้วก็เอานำไปปรับใช้ได้จริงๆนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธัญวัลย์มากเลยนะครับสำหรับการแบ่งปันข้อมูลการทำ R2R ในครั้งนี้นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่รับฟังนะครับสนใจอยากจะเข้าอบรมกับคณะรัฐศาสตร์ก็สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางที่คุณธัญวัลย์แจ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ใน description ของทั้ง podcast ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หาก podcast ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆ จากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม ได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และสาระดีๆ จากพวกเราได้ทาง Facebook Direk Jayanama Research Center